นี่สามปอ มีอะไรปัญหาอะไรหรือเปล่า ไม่มีสามปอมันจะทำอะไรได้อะ ใช่ไหมนี่คือลูกพี่ฉัน สอนให้เป็นคนดีสอนให้ฉันทำหน้าที่เพื่อชาติบ้านเมืองที่บล็อกอีกคนหนึ่ง ไม่งั้นถ้าไม่มีพี่สองคนฉันก็มีวันนี้ไม่ได้ ไม่ได้เพื่อตัวฉันเพื่อประเทศไทยเข้าใจยัง
เข้าใจค่ะ
โอเคนะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ นี่ก็คือรายการข่าวทะลุไมค์ วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีนะครับตรงกับวันที่ 29 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 ล้อมวงเข้ามา ก็ถือว่าเป็นหน้าที่ของบุญรวีมานั่งกับปุ๊กลุกอยู่ตรงนี้นะครับเอาอะไรตรงนี้อะไรมาเล่าให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกัน เรื่องของสหรัฐอเมริการ้อนตัวครับ มีข่าวว่า อยู่เบื้องหลังการเลือกตั้งของพรรคการเมืองพรรคหนึ่งคราวนี้ เอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาก็ออกมาแถลงทันควัน กลัว รัฐบาลรักษาการของประยุทธ์ กลัวรัฐบาลรักษาสถานการณ์ของประยุทธ์และก็กลัว ว่า รัฐบาลต่อไปจะเป็นใคร สหรัฐเองก็ยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นก้าวไกลหรือไม่จะเป็นเพื่อไทยหรือไม่หรือลุงจะกลับมาอีก ตรงนี้เขาวิเคราะห์แล้วแต่เขาไม่บอกใคร ฉะนั้นวันนี้เขาออกมาขอโทษ เขาออกมาเปิดอก เขาออกมาระบายความในใจคือท่านเอกอัครราชทูตโรเบิร์ต โกเดต เอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยแถลงปฏิเสธ ว่าไม่ได้แทรกแซงการเลือกตั้งของประเทศไทย แล้วก็บอกว่าไม่ได้ให้การสนับสนุนพรรคการเมืองใด ที่สถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย เมื่อวานนี้ครับ เพราะ ทูตเองก็ยังไม่มั่นใจ ว่าการเมืองบ้านเราต่อไปนี้มันจะเป็นอย่างไร มันจะเป็นอย่างไรครับ เพราะความคิดของพี่น้องประชาชนเนี่ยมันแบ่งเป็นสองขั้วชัดเจน เท่าที่ผมฟังคอมเมนต์ นะที่ส่งมาถึงผมผมเห็นเลยชัดเจน ผมแสดงจุดยืนชัดเจนเรื่องสถาบัน คนก็โกรธครับบอกกูไม่ฟังมึงแล้ว นี่อย่างนี้เป็นต้นนะ ผมก็บอกว่าผมจะทำยังไงดีล่ะ ผมจะทำยังไงดี คลิปเมื่อวานรายการเมื่อวานผมก็ออกมาพูดด้วยการเปิดใจว่าผมสอนน้อง ผมอยู่ตรงนั้นมาก่อนกินข้าวหม้อเดียวเขามาก่อนอะไรที่ดีผมสนับสนุนคุณมา14 ล้านเสียงนะเอาเลยอยากเห็นการเปลี่ยนแปลง นะแล้วช่วยใช้หนี้ผมด้วย <laughs> ตู่ทำไว้ตั้งเป็น10 ล้านล้านนะ10 ล้านล้านนะจริงหรือเปล่า ช่วยใช้หนี้ให้ผมด้วยแต่สิ่งหนึ่งที่ผม ไม่กระดีกระดา และไม่สนับสนุนก็คือเรื่องของสถาบัน ผมไม่สนับสนุนไงอาจจะบอกเฮ้ยมึงคนหัวเก่ารุ่นเก่านั่นแล้วมันถึงสอบตกนี่เยาะเย้ยผมอีก ถามว่าผมโกรธไหมผมไม่โกรธผมก็สมน้ำหน้าตัวเองเหมือนกัน เรื่องการเมืองเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องที่ผมไม่ได้เอามาใส่อารมณ์หรอกครับ อยากจะรับใช้ประชาชนเมื่อเขาไม่ให้เรารับใช้ ก็แค่นั้นเอง แล้วถามว่าอายไหม พรรคการเมือง71พรรคผมอยู่ในระดับที่20กว่าเนี่ย ถามมันน่าอายหรือเปล่าล่ะมันได้ไปแค่17-18พรรคการเมือง เหลืออีกไม่กี่พรรคก็ถึงผมผมยังเฉยๆเลยไม่เป็นได้ก็ดี ผมก็เที่ยวของผมอยู่อย่างนี้นั่งจัดรายการอย่างนี้ใครดูก็ดูใครไม่ดูก็ไม่ดูใครจะปิดคลิปไปดูที่อื่นผมไม่บังคับใครไม่ได้แล้ว บังคับใครไม่ได้แล้วแต่ผมเอาความรู้สึกผมจริงๆมาพูดสอนน้อง รุ่นน้องผมทั้งนั้นผมก็อายุพอเพียงแล้วครับก็เลยสอนเขาเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็ตามใจ นะเมื่อฟังแล้วด้อมส้มอาจจะไม่พอใจผมผมก็ไม่รู้จะว่าไงเหมือนกัน เพราะครอบครัวผม นะและก็เพื่อนฝูงผมเป็นหลายร้อยคน ลงคะแนนให้กับก้าวไกลเหมือนกันผมเองเนี่ยเป็นหัวหน้าพรรครวมใจไทย ผมส่งแค่2เขตยะลากับ ขอนแก่นและก็เป็นบัญชีรายชื่อผมก็ลงบัญชีรายชื่อของผม คือหมายเลข23เสร็จแล้วเขตผมจะไปลงให้ใครล่ะ มันมีแค่2เขต ผมก็ต้องลงให้กับก้าวไกลฐานะศิษย์เก่าความผูกพันผมมีกับพรรคก้าวไกลเนี่ยมากกว่าพรรคอื่นด้วยซ้ำ เพื่อนฝูงน้องๆนุ่งๆพี่ๆทั้งนั้นล่ะในนั้น แต่สิ่งที่ผมพูดเนี่ยเป็นความหวังดี ไม่ใช่ประสงค์ร้าย เป็นความหวังดีที่ผมแนะนำว่าเฮ้ยอย่างนี้ดีไหม เพราะคุณกำลังโดนปิดประตูตีแมวครับ เวลานี้เหมือนกับยุทธการปิดประตูตีแมวเพื่อกันไม่ให้พรรคก้าวไกลขึ้นมาเป็นรัฐบาล แม้กระทั่งร่วมกันอยู่8พรรคเนี่ยนะแทงข้างหลังกัน พรรคก้าวไกลก็รู้นะเมื่อวานถึงไม่ประชุมไง ไม่ประชุมร่วม8พรรคไง แล้วผมทราบมาว่า กำลังตัดสินใจที่จะเตรียมฉีก MOU ถ้าทรยศกูก็ทรยศแล้วยังไงล่ะครับ นะดูสื่อวันนี้ก็เห็นว่ายึดสูตร 14+1 เพื่อไทยยืนยันต้องได้ประธานสภา นี่ไทยรัฐบอกฮะ ส่วนมติชนบอกวันนี้ ทุบโต๊ะยึดประธานสภา14รัฐมนตรีเพื่อไทย หักก้าวไกล กรรมการบริหารพรรคอ้างสสไม่ยอมถอย แล้วก็จะโหวตหนุนพิธาเป็นนายกให้ แต่ เรื่องประธานสภาแน่นอนก็อย่างที่ผมเคยพูดนะเขาจะเอาสุชาติตันเจริญ เพราะครั้งหนึ่งสุชาติ เคยแอบไปพบคุณทักษิณที่สิงคโปร์ บอกว่าจะอพยพมาอยู่เพื่อไทยอีกก็มายอพยพมาจริงๆครับกลุ่มก้อนของแกเพราะสุชาติเป็นนักเลงจริง เป็นคนนักเลงจริงเป็นคนคำไหนคำนั้นเป็นลูกผู้ชายตัวจริงเนี่ยคนนี้แหละแล้วมีประสบการณ์เป็นรอง ประธานสภามาหลายครั้ง ฉะนั้นมันหนีไม่พ้นหรอกผมบอกแล้ว มันก็เลยต้องหักกับก้าวไกล ก้าวไกลก็อึ้งกิมกี่ไปพักหนึ่งเมื่อวานนี้คิดว่าจะมีการประชุม8พรรคก้าวไกลบอกว่ายังไม่สบายใจ ตัดสินตอนเที่ยงคืนบอกยังไม่ประชุม ก็กลับไปคิด ผมก็เลยย้อนความคิดเก่าๆคุณธนาธรเคยพูดว่าความหวังของเขาเนี่ยไม่ใช่ครั้งนี้คือครั้งหน้า ครั้งหน้า แต่ครั้งนี้ ถ้ามันจะเป็นฝ่ายค้านก็จะกลับไปเป็นฝ่ายค้าน ไม่ใช่ปัญหา นี่คือความคิดของคุณธนาธร ส่วนความคิดของคุณโทนี่ หลังจากการเลือกตั้งโทนี่พูดในคลับเฮาส์ว่าเขาโดน I.O. นะ ของพรรคก้าวไกลแทงข้างหลัง เรื่องว่าพรรคเพื่อไทยจะไปรวมกับลุงป้อม เขาบอกเขาโดนแทงข้างหลังจนทำให้แลนด์สไลด์ตกลงมา นี่ประการแรก ประการที่สองเขาแซะพรรคก้าวไกลว่าเฮ้ยก้าวไกลมันจะเหมือนประชาธิปัตย์ไปทุกขณะ ข่าวสารอันนี้คนก็รู้กันอยู่ ว่าในใจลึกๆของคุณโทนี่เขามีความรู้สึกยังไงกับพรรคก้าวไกล ในวงการเมืองนะผมจะเล่าให้ฟังเขามองก้าวไกลเป็นสิ่งแปลกปลอมในวงการเมือง เป็นสิ่งแปลกปลอมในวงการเมืองนะ เขาคิดกันอย่างนี้ ไม่มีใครอยากมาร่วมแต่ที่จำเป็นต้องมาก็เพื่อให้ภาพมันสวยไง ให้ภาพมันสวยว่าโอ้ยฉันยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตย ใครได้เสียงข้างมากต้องสนับสนุนโธ่กะล่อน <laughs> กะล่อน เสร็จแล้วจริงๆในหัวใจคุณมีอะไรล่ะ หัวใจคุณสนับสนุนด้วยความจริงใจไหมมันไม่มีหรอกครับกะล่อนทั้งนั้นแหละครับ ความกะล่อนมันไม่ต้องไปรอวันนั้นมันเปิดเผยออกมาเมื่อวานแล้วครับ คุยกันดีๆว่าพรรคอันดับหนึ่งต้องได้หลายคนในพรรคเพื่อไทยก็ประกาศออกมาอย่างนี้ว่าประธานสภาก็ต้องให้ก้าวไกลเขา ต้องให้ก้าวไกลเขา แล้วก็ลือกันหึงว่าจะส่งหมออ๋อง ว่าสสปฏิพัฒน์มาชิงประธาน ถ้าชิงกันก็แพ้ก้าวไกล เพราะ ไม่ใช่ไปไม่ใช่ครับถ้าชิงกันก็แพ้เพื่อไทย เพราะก้าวไกลคือสิ่งแปลกปลอมในวงการเมืองที่เขาคิดนะไม่ใช่ผมคิด นะถ้าส่งสุชาติจะได้เสียงสนับสนุนจากเพื่อไทยพลังประชารัฐและพรรคร่วมรัฐบาลทั้งหมดมันก็ชนะอยู่แล้ว ถ้าปล่อยให้มีการโหวตมันก็ชนะอยู่แล้ว มันไม่มีทางเป็นอื่นไปได้หรอกคุณพิธาคุณธนาธร คุณก็รู้ไม่ใช่ไม่รู้หรอกครับ ฉะนั้นสิ่งที่พรรคเพื่อไทยเขาประชุมกันเนี่ยผมรู้ว่าธนาธรช้ำใจผมรู้ว่าทิมพิธาช้ำใจ ว่าเอ๊ะทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ทำไมถึงหักกันกลางวันแสกๆอย่างนี้ แล้วเขาก็อ้างว่ายึดสูตร1+1 1+1 คืออะไรครองเก้าอี้ประธานสภาและรัฐมนตรีอีก14เก้าอี้1+1 ก็คือยึดเก้าอี้นายกและครองรัฐมนตรีอีก14เก้าอี้บอกว่าอย่างเงี้ยมันห่างกันแค่10เสียง ก้าวไกลชนะ มากกว่าเพื่อไทย10เสียงเขาก็เลยประกาศออกมาก่อนเลยนะ ก่อนที่จะประชุมร่วมกันของ8พรรคเขาประชุมกันเองในคณะกรรมการบริหารพรรคแล้วก็มานั่งกันหน้าสลอนมีชลน่านมีประเสริฐมีภูมิธรรมมีใคร นั่งกันหน้าสลอนเลย นะ บอกว่า ออกมาแถลงข่าว ออกมาแถลงข่าวเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา บอกว่าสังเกตว่าการประชุมเมื่อวันอังคารเนี่ย คุณสุชาติตันเจริญเนี่ย ซึ่งเป็นสสบัญชีรายชื่อ พยายามจะหลบสื่อตลอดเวลา และหลบมาเป็นสัปดาห์แล้วไม่อยากเป็นข่าวอยากอยู่เงียบๆเพราะมันมีอะไรสายสนกลในอยู่ผมเข้าใจ ตำแหน่งมันมีอยู่ใจเย็นๆเดี๋ยวคนอื่นเขาปั้นให้ ฉะนั้นที่ประชุมมันจบเมื่อวันอังคารเมื่อตอน 5 โมงเย็น แกนนำพรรคเพื่อไทยก็เลียงแถวกันมาแถลงหน้าสลอน หมอชลน่านบอกว่าผ่านมาเนี่ยคณะเจรจาได้นำเสนอหลักการ 14+1 ก็คือ ใครได้นายกไปก็เอารัฐมนตรีไป 14 ใครได้ประธานสภาไปก็เอารัฐมนตรีไปอีก 14 เขาเสนอเรื่องนี้ต่อคณะกรรมการบริหารซึ่งคณะกรรมการบริหารสสเขารู้กันหมดแล้ว แต่การประชุมก็เป็นการจัดฉากเท่านั้นแหละเพื่อเอา มติของกรรมการบริหารเพื่อไทยเนี่ย เอามาขย่มก้าวไกล บอกเนี่ยคณะกรรมการเขาเอาเนี่ยมึงจะว่าไง จะว่าไงก้าวไกลเขาคิดหนักคิดถึงเที่ยงคืนนะเขาบอกไม่ประชุมวันพุธจะประชุมไม่ประชุมแล้ว ขอคิดดูก่อน สรุปก็คือคณะกรรมการเจรจา เขาจะไปหารือกับก้าวไกล แต่ก้าวไกลเขาบอกยังไม่ประชุม พวกผมขอคิดดูก่อน ทีนี้ขอคิดดูก่อนเนี่ยสมมุติว่าก้าวไกล เขาบอกเขาไม่ตกลง แต่ถ้าให้โหวตแข่งกันเขาก็รู้ว่าเขาแพ้ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่จะเป็นเรื่องที่ทำให้เขาต้องถอนตัวออกมา หรือเปล่า เพราะเล่นหักกันกลางแดดอย่างนี้ เขาก็อาจจะถอนตัวอย่างที่ผมว่าก็คือฉีก MOU MOU คือข้อตกลงซึ่งไม่เคยมีการทำมาคณะรัฐมนตรีชุดไหนรัฐบาลชุดไหนเพิ่งมาทำชุดนี้เป็นการที่ตกลงกันแบบลูกผู้ชาย แต่ข้อตกลงมันไม่เป็นไปตามข้อตกลง เพราะคุณเริ่มต้นก่อนที่จะฉีก ข้อตกลงอันนี้ ข้อตกลงอันนี้มันคุยกันแล้วตกผลึกแล้วว่าต้องให้พรรคอันดับหนึ่งเป็นประธานสภา แต่คุณมาประชุม อาศัยบอกว่ากรรมการบริหารอ้างกรรมการบริหาร นะที่จริงนะไม่ใช่ไม่ต้องไปอ้างหรอกคนสั่งการมันอยู่เบื้องหลังมันมีอยู่แล้วก็เป็นที่รู้กันอยู่พรรคนี้ของใคร เพื่อไทยใครเป็นเจ้าของก้าวไกลใครเป็นเจ้าของไม่ต้องหรอกมานั่งคุยกับสองคนก็พอธนาธรกับทักษิณ จบสองคนจบไม่ต้องไปคุยกันมาก นะ ฉะนั้นงานนี้ มันก็จะเป็นเรื่องของมีมึงไม่มีกู นะในตอนเลือกตั้งคราวนี้ มีกูไม่ต้องมีมึง มีมึงไม่มีกู มีลุงไม่มีเรา มีกรไม่มีกู นี่ก็จะเป็นมอตโต้ที่เขาจะใช้ไปหาเสียง เอาละเราก็ตามดูกันต่อไป ทีนี้ข่าวคราวเรื่องการเมืองเนี่ยนะครับ ก็เป็นเรื่องที่คาดเดากันหลายคนก็คาดเดากัน คาดเดากันว่า มันจะไปกันได้แค่ไหนสองพรรคนี้นะมันจะไปกันได้อย่างไร การเมืองมันจะไปยังไงเราจะมีรัฐบาลของพรรคก้าวไกลเป็นแกนนำหรือไม่ ผมก็ออกหวั่นและก็ออกเป็นห่วงนี่พูดจากใจจริง ถ้าถามว่าในขบวนการนักการเมืองเนี่ยผมสนิทกับคนก้าวไกลมากที่สุดกว่าทุกคน นะ แต่ไม่ได้หวังไปพึ่งพาอะไรเขาแต่หวังว่าสิ่งที่ผมพูดผมพูดจากใจผมเท่านั้นแหละครับ อาจจะผิดอาจจะถูกผมไม่รู้ ผมไม่เข้าใจท่านอาจจะเห็นไม่เหมือนผม อย่าเกลียดกันครับ อย่าเกลียดกัน เมื่อท่านต้องการจะแก้ไข มาตราอาญา112หรือว่ายกเลิก นั่นเป็นเรื่องของท่าน มันเป็นนโยบายท่านประกาศแล้ว แต่ถ้าเป็นผมผมบอกว่าผมไม่เอาด้วยกับนโยบายนี้ แต่นโยบายอื่นผมสนับสนุนหมด และยินดีสนับสนุนให้พรรคเสียงข้างมาก14 ล้านเสียงเป็นรัฐบาล นี่ก็คือตามตำราของระบอบประชาธิปไตย นะแต่พรรคอื่นเขาเล่นกลกันยังไงเขาหักหน้าหักหลังกันยังไงก็ไปตามดูกันต่อไป แต่สิ่งที่ผมเห็นในเวลานี้ผมเป็นห่วงประชาชน คุณดูใน TikTok ดูอะไรเยอะแยะหมดตลาดนู้นว่างตลาดนี้ว่างพูดประชดประชันเข้าแถวหน่อยนะคะเข้าคิวรับบัตรคิวนะคะ เสร็จแล้วไม่รู้จะคุยกับใครโอ้โหลูกค้าเต็มหมดนะคะเดี๋ยวจะเสิร์ฟให้ค่ะก็ทำก๋วยเตี๋ยวไปแล้วก็วางมาโต๊ะปรากฏว่ารูปถ่ายไม่มีใครนั่งมาโต๊ะสักคนอ้าวคิดเงินเหรือค่าทอนเงินเหรือค่ามันเป็นเรื่องตลกอ่ะเหมือนกับยายอะไรอ่ะโทรศัพท์คุยกับปรีดีพนมยงค์บอกเฮ้ย เขาก็บอกว่าอย่าช่อนี่บ้าหรือเปล่า เขาเล่นอะไรล่ะ เขามีความสุขอะนะตามประสาที่ผมก็รู้จักเขาพอสมควรนะก็ไม่ได้เยอะแนะแยะอะไรเราเคยอยู่ด้วยกันมานะอนาคตใหม่ คือเราอย่าไปว่าเขาบ้า นะ เขาอาจจะมีความรู้สึกมีความสุขในกลุ่มของเขา แล้วมีความสุขกับการที่จะเปลี่ยนวันชาติจาก5 ธันวาเป็น24 มิถุนา เขาอาจจะมีความสุข เขาอาจจะมีความสุขกับการ ที่2475ทำท่า จะชนะ การเลือกตั้งคือคราวนี้มันชนะแล้ว ถ้าไปดูประกาศของคณะราษฎร ประกาศของคณะราษฎรโอ้โหนี่อุตส่าห์ถ่ายมาดูเลยนะเนี่ยถ่ายมาดูเลย ด้วยบัดนี้คณะราษฎรได้จับพระบรมวงศานุวงศ์ไว้เป็นประกันแล้ว ถ้าผู้ใดขัดขวาง คณะราษฎร ผู้นั้นจะต้องถูกลงโทษและพระบรมวงศานุวงศ์จะต้องถูกทำร้ายด้วย นี่คือปี 2475 ฉะนั้น เมื่อเขาชนะแล้วนี่คืออะไรไปคิดดู นี่คือประกาศคณะราษฎรเมื่อ 2475 เมื่อ100 ปีที่แล้ว แล้วเขาสื่อสารกันได้ เขาโทรศัพท์หากันนะ คุณพันนิกาคุณช่อ ผมก็เลยบอกเฮ้ยอย่างนี้ผมก็จะโทรศัพท์หาจอมพลสฤษดิ์บ้าง นะ แล้วจะคุยกันได้หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวก็กลายเป็นว่าไอ้บุญรวีมึงบ้าไอ้คนแล้วมั้งเนี่ย เอา ว่ากันไปอะไรมีความสุขอะไรสนุกก็ว่ากันแต่ความแตกแยกของบ้านเมืองเวลาเนี้ย ผมเดาไม่ออกจริงๆว่ามันจะจบลงเอยด้วยอย่างไรเหมือนพม่าหรือไม่ เหมือนเมียนมาหรือไม่หรือเหมือนทุ่งสังหารที่ประเทศกัมพูชาเมื่อ 30-40 ปีที่แล้วหรือไม่ ตรงนี้น่าเป็นห่วงผมไม่อยากให้กัดกันไม่อยากให้ทะเลาะกัน ผมพูดเสมอ อยากให้บ้านเมืองปรองดองและนำพาบ้านเมืองไปสู่จุดหมาย เมื่อวานเห็นคนสวนทุเรียนบ่นลงตั้งแต่บ่น รถขนทุเรียนไปเมืองจีนไปติดที่ด่าน เสร็จแล้วก็ตรวจเข้มฮะ บางทีไปรออยู่7 วันถึงจะให้เข้าบางทีไม่ได้ทุเรียนเน่าหมดฮะ รถเป็นหลายร้อยหลายร้อยคันนะ จะเห็นว่าทุเรียนระบายออกมาในตลาดบ้านเราเยอะเพราะมันเข้าไม่ได้หรือเข้าได้น้อย นี่แสดงว่าเขาเริ่มแล้วสงครามการค้าระหว่างจีนสหรัฐกับอเมริกา สงครามการค้าระหว่างสองประเทศจีนกับอเมริกามันเริ่มแล้ว ถึงขนาดทูตออกมาแถลงเมื่อวานนี้ทำให้ผมสงสัยว่าอยู่ทำไมอ่ะ อยู่ทำไมคุณออกมาแถลงว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองไหนเลย แต่จีนเนี่ยเขาอ่านออกว่าเฮ้ย ตอนนี้มันกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงยังไงถ้าก้าวไกลมา รอบบ้านเราเขมรเขาบอกเขาไม่เอาด้วย นะลาวเขาไม่เอาด้วย พม่ามินอองไลเขาบอกเขาไม่เอาด้วย ฉะนั้นรอบบ้านเราก็กลายเป็นศัตรูกับเราหมด จีนกำลังทำสงครามการค้ากับอเมริกาแล้วมันจะบีบไทยหลายเรื่องนี่เขาไม่เอาด้วยแต่มันเป็นเรื่องประเทศของกูเรื่องของกูมึงอย่ามายุ่งกับกู เมื่อราษฎรเห็นด้วยกับ14ล้านเสียงก็เชิญสิครับ ผมก็สนับสนุนนะ ในฐานะประชาธิปไตยเพราะผมฝันอยากจะเห็นประชาธิปไตยมานาน อยากจะเห็นประชาธิปไตยเต็มใบอยากเห็นประชาธิปไตยอยู่ได้อยากเห็นประชาธิปไตยเดินหน้า นี่คือความรู้สึกของคนอย่างผม รายการนี้ผมบอกผมแสดงความคิดเห็นเต็มที่ นะท่านอาจจะไม่เห็นไม่ตรงกับผมไม่เป็นไรแต่อย่าเกลียดกัน ความเหลื่อมล้ำในตลอด 8-9 ปีที่ผ่านมาที่ยุทธเขาเป็นนายกเนี่ย ความยากจน 6.7 ล้านความเหลื่อมล้ำตั้งแต่ปี 61 นะเรียกว่ามันเป็นภาพลวงตาที่เราคิดว่าดีแต่วันนี้ไปดูตลาดร้านค้าสิตลาดต่างๆเงียบกริบหมดใครลงธุรกิจการค้าเจ๊งระนาวกันไปหมด เขารออะไร นะ ถ้าเราเปลี่ยนรัฐบาลมันจะดีขึ้นไหมถ้าเรากลับไปสู่ยุคลุงอีกแล้วมันจะอยู่กันยังไง มันจะไปไหวไหมลุงผมถามลุงก่อน จะไปไหวไหม มีแต่แจกบัตรคนจนซึ่งมันไม่ได้เกิดการจ้างงาน ถ้าคนจนลดจริงทำไมล่ะครับ GDP ของประเทศเราเนี่ยไปดูที่ธนาคารพัฒนาแห่งเอเชียหรือ ADB เนี่ย เขาบอกว่า GDP ไทยเนี่ยติดลบ 6.5% GDP ไทยติดลบนะครับ รายได้ต่อครัวเรือนนะ90 กว่าเปอร์เซ็นต์ ยิ่งกว่าติมอตะวันออกอีกอัตราความยากจนของคนไทยมันเพิ่มขึ้นไปถึงขนาด 9.85% ถึงเกือบเท่าไหร่ละ เกือบ 10% แล้วมันคนจนเพิ่มขึ้นอีกเป็น10ล้านคน คุณเห็นที่ไปขอบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะได้มากี่เท่าไหร่ปีที่แล้วเนี่ย ปาเข้าไปเกือบ40ล้านคนนะที่ไปขอ แจกไปเกือบ40ล้านคนนะครับ บ้านเรามันมีสารวันเตี้ยลงถอยลงถอยลงถอยลงช่วง20ปีที่ผ่านมาพี่น้องทั้งหลายเศรษฐกิจไทยเติบโตอย่างโดดเด่นในเอเชียเราก็รู้อยู่ อัตราการขยายตัวตอนนั้น 5-8% ต่อปี เงินลงทุนโอ้โหแม่งเข้ามาเยอะแยะ FDI ที่เขาเรียกเงินลงทุนไหลเข้ามาเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า 10,000 ล้านเหรียญ US เพราะอะไรครับ เพราะบ้านเรานี่ทรัพย์ในดินสินในน้ำมากมายก่ายกองทรัพยากรมากมายเป็นที่สนใจของจีนเป็นที่สนใจของอเมริกาเป็นที่สนใจของต่างประเทศ ประเทศไทยมีปัจจัยเกื้อหนุนการลงทุนมากมาย เหนือกว่าอาเซียนทุกประเทศ แม้กระทั่งเวียดนามเราก็เหนือกว่า หลายคนไปเวียดนามก็เห็น คุณไปเวียดนามคุณก็เห็นผมไปหลายครั้งผมก็เห็นสาธารณูปโภคสู้เราไม่ได้เลย คนยากจนกว่าบ้านเรา นะแต่เขามีเงินลงทุนเยอะแต่อีก10ปีหรือ5ปีข้างหน้าเขาจะก้าวหน้าไปกว่าประเทศไทยอย่าง เห็นหน้าเห็นหลัง ฉะนั้นช่วง10ปีที่ผ่านมาเนี่ยไอ้ความน่าดึงดูดของประเทศไทยเนี่ยมันแผ่วลง ตรงนี้แหละครับที่เราต้องการคนรุ่นใหม่ที่มีวิสัยทัศน์มีวิชั่น ได้มาดูแลประเทศ ฉะนั้นไอ้14 ล้านนะผมไม่เคยขัดขวางไม่เคยขัดข้องมีบางเรื่องที่ผมวิพากษ์วิจารณ์มีบางเรื่องที่แนะนำมีบางเรื่องที่สอนน้อง ก็แค่นั้นเองจะทำไม่ทำผมไม่มีอำนาจในพรรคนั้น เพียงแต่ว่ากระตุกไว้แค่นั้นนะเฮ้ยคิดให้ดีนะ จะเป็นรัฐบาลตอนนี้เขาปิดประตูตีแมวคุณแล้วนะแล้วคุณจะทำยังไงลดเพดานบินมาหน่อยได้ไหมอย่าเพิ่งบินสูงได้ไหมให้เข้าไปมีอำนาจก่อนได้ไหม เพราะบ้านเราเนี่ย มันติดหล่มการยึดอำนาจมาตลอดตั้งแต่ปี 2549 ยึดอำนาจโดยพลเอกสนธิแล้วบ้านเมืองมันก็ถอยลงถอยลงพอมาปี 2557 ยึดอำนาจอีกโดยการปั่นจิ้งหรีดของกลุ่มนกหวีด บ้านเมืองมันถอยหลังไหมถอยหลังครับ 13-14 ปีมานี่ถอยหลังเงินลงทุนที่เขาเรียก FDI ที่ผมเล่าให้ฟัง เคยไหลเข้าประเทศไทย 44% มากที่สุดในทุกประเทศในอาเซียน ตอนหลังแม่งเหลือเท่าไหร่เหลือ 14% 14% น้อยที่สุดในอาเซียน น้อยกว่าเวียดนามน้อยกว่าอินโดนีเซียน้อยกว่าฟิลิปปินส์น้อยกว่ามาเลเซีย ตั้งแต่ปี 2559 อยู่ในยุคของคุณประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี นะจนถึงปี 2561 เนี่ยไอ้ FDI คือเงินลงทุนเนี่ยไหลเข้ามาแค่ 14% ก่อนนี้ไหลเข้ามา 44% ความเหลื่อมล้ำทางรายได้ กำลังซื้อลดลงอย่างทุกวันนี้ ไทยเราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ ความเหลื่อมล้ำกำลังซื้อลดลง ไม่ต้องไปถามใครเดินไปทุกตลาดทั่วประเทศไทยนั่นแหละ อย่างที่ TikTok ไปถ่ายกันมาถ่ายกันมาถ่ายกันมาภาพนี้มันสะท้อนให้ผมเห็นผมก็นั่งดูอยู่ผมก็หัวใจหดหู่ว่าเฮ้ยมันจะไปยังไงวะบ้านนี้เมืองนี้ เศรษฐกิจจะขับเคลื่อนไปยังไงวะ มันจะเดินหน้าไปยังไงวะ นี่ก็ได้ความเป็นห่วงนะครับ ฉะนั้นวันนี้รอดูครับ ว่ามันจะมีอะไรเคลื่อนไหวว่าเขาจะมองหน้ากันได้หรือไม่ระหว่างเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลเพราะหักหน้าหักหลังกันแล้วเมื่อวานซืนนี้ ก้าวไกลจะฉีก MOU หรือไม่ นะแต่ผมว่าเรื่องนี้มันไม่จบลงแค่นี้ มันไม่จบลงแค่นี้เมื่อสองฝั่งทะเลาะกันตาอยู่จะเอาไปกินนะระวังก็แล้วกันเขาจ้องงาบอยู่ เขาเดินเงียบอยู่จ้องงาบอยู่นะครับ จ้องงาบอยู่แผนลึกแผนลับมีอย่างไรผมพูดให้ฟังได้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะขยายให้ฟัง จะเชื่อไม่เชื่อไม่รู้ จะเชื่อไม่เชื่อไม่ทราบ แต่สิ่งที่ท่านเห็นคือสิ่งที่ไม่ใช่ สิ่งที่ใช่คือสิ่งที่ท่านไม่เห็นนี่คือการเมืองไทยครับ นะเอาแนะนำกันหน่อย ไหนๆคุยเรื่องนี้แล้วก็ต้องมาจบด้วยการทำมาหากิน <laughs> ผมไม่ใช่อาชีพอะไรสีเทาเป็นอาชีพสีขาวขายแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวันนี่ก็มีอาชีพอย่างนี้จริงๆนะ มีอาชีพอย่างนี้จริงๆสสก็ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นก็ไม่เอาสมน้ำหน้าตัวเองเสร็จแล้วกำลังตัดสินใจว่า จะปิดประตูพรรค นะเพราะว่าสู้ไปก็ไล่บอย นะแล้วเราไม่ได้ไปโกรธประชาชนนะเมื่อเขาไม่เอาเขาจะเอาฝั่งนู้นเขาเอาก้าวไกลก็เชิญเห็นไหมแต่ละพรรคเขาก็ได้มาลุงป้อมได้คนเดียวคุณสุดารัตน์ได้ปาร์ตี้ลิสต์คนเดียวเห็นไหมล่ะครับ คุณประยุทธ์ได้13เห็นไหม มันก็มาแค่นี้ พรรคผมเกิดมาเดือนกว่า ผมก็ได้คะแนนมาเกือบแสน อยู่ในอันดับที่20กว่าจาก71พรรค แค่นี้ผมก็ happy แล้วนอนตายตาหลับแล้วไม่ทำต่อก็ไม่เป็นไรก็หยุดแค่นี้ หยุดแค่นี้ครับไม่ใช่ปัญหาธุรกิจผมมีเยอะแยะที่จะต้องไปทำมาหากินนะอยากจะเป็นอยากจะฝันเป็นอะไร เป็นเซลล์ของประเทศหาเงินเข้าประเทศเมื่อประชาชนเขาไม่ให้ผมหาเงินเข้าประเทศก็เขาไม่เลือกผมก็ไม่เป็นไร หลายคนบอกเฮ้ยมึงไปสมัครงานกับก้าวไกลสิโอ้ยกูไม่เอาด้วยหรอกนะไม่ใช่อะไรหรอกผมแก่แล้วอายุเยอะแล้วผมจะไปงอนงอไปอะไรไม่เอาทั้งนั้นเชิญมาก็ไม่ไปครับไม่ไปยุ่งกับใครทั้งนั้นมีหน้าที่ตรงนี้แหละทำหน้าที่ให้ดีที่สุดแล้วก็ขายสินค้าเก็บกินเอาอย่างน้อยก็เลี้ยงชีพเอานี่เล่าให้ฟังนะเบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกมหาลัยฮาร์วาร์ดเป็นผู้วิจัย นะและที่ดีที่สุดคือสกัดจากยีสต์ขนมปัง กินเข้าไปแล้วมันสร้างภูมิต้านทานให้ร่างกายอะไรที่แปลกปลอมในร่างกายมันฆ่าทิ้งหมดนี่คุณสมบัติของมัน ส่วนยี่ห้อ ก็คือเบต้ากลูแคน ยี่ห้อของเบต้ากลูแคนสารสกัดจากเบต้ากลูแคนแล้วก็มีวิตามินซีมี Q10 ผสมอยู่ครับ ยี่ห้อเบต้าวัน เบต้าวันครับหมายเลขโทรศัพท์ข้างล่างเนี่ยที่ผมเอามาเรียงให้ดูเนี่ยท่านโทรศัพท์ติดต่อไปได้หรือ add ไลน์เข้าไปก็คุยกับเขา นะก็จะพยายามรีบส่งให้ตอนนี้ ก็จัดพนักงานเพิ่มขึ้นนะครับให้มีโอกาส ถึงผู้รับไวๆก็พยายามจะส่งให้ไวๆนะส่งให้ไวๆตอนนี้โปรโมชั่นเหมือนเดิมซื้อ4ขวดแถมฟรี1ขวดนะเพื่อให้ท่านทั้งหลายได้พบกับ สุขภาพที่ดี วันนี้ลาก่อนนะครับแล้วก็พรุ่งนี้ก็มาตะเลงเต็งตุ้มกันใหม่นี่คือรายการข่าวทะลุไมค์แล้วก็มีการไปเผยแพร่กันไปทั่วหมดก็ขอบคุณนะครับที่เอาไปลงใน TikTok บ้างไปลงในเฟซบ้างหรืออะไรบ้างก็ท่านก็ไปทำกันแล้วก็ช่วยกันแชร์ช่วยกันแชร์ช่วยกันแชร์ผมยืนอยู่ด้วยความเป็นกลางนะครับด้วยความเป็นกลางที่ผมบอกว่าสนับสนุน ก้าวไกลเพราะเขามามีเสียงข้างมาก และ ประชาชนให้เขาเป็นเสียงข้างมากในการเลือกตั้งคราวนี้นี่คือพูดตามหลักการ นะไม่ใช่ว่าผมอยู่บนทุ่งลาเวนเดอร์หรือว่าเขาอยู่บนทุ่งลาเวนเดอร์คือต้องมองโลกอย่างดีผมไม่อยากให้ทะเลาะกันไม่อยากให้กัดกัน นะบ้านเมืองมาที่ผายแบบพม่า พี่น้องประชาชนขายของไม่ได้เห็นไหม เศรษฐกิจตกต่ำไปหมดมันขายไม่ได้คนก็ไม่มีเงินซื้อ แล้วนี่คุณมากัดกันทะเลาะกันแต่เรื่องบ้าบอคอแตกเรื่องแย่งอำนาจแย่งตำแหน่งแย่งบ้าบอคอแตกกัน มันใช้ได้ที่ไหนแล้วผมไม่เห็นด้วยหรอก มันต้องยึดโยงอยู่กับประชาชนดูสิเขาอยู่กินกันยังไงเขามีเงินจะผ่อนบ้านผ่อนรถกันไหมมีเงินจะซื้อข้าวกินไหม นี่คือเรื่องสำคัญที่สุดครับ เอาวันนี้เอาเท่านี้ครับแล้วพรุ่งนี้พบกันใหม่จากกระผมบุญรวี ยมจินดาสวัสดีครับ